อะไรนะคะ
เว้าหลายก็สิเมื่อย เดินทางนะ
อ๋ออึง
ขอบคุณ หมีด้วยนะคะ
เอิ้นว่าหมีบ่ ชีวิตเกิดมา ฮ้องเพลงดีกว่าเนาะ ผู้หายเดี๋ยวตาหา <laughs> ตาคือเหลียกไปเห็นพอดีค่ะเหลือบไปเห็นพอดีค่ะ
เว้าให้คนที่หนึ่ง
ชีวิตเกิดมา เป็นลูกชาวนาใต้ฟ้าจกลอ ทุ่งแล้งแปลงหญ้าหัวงอ ผักโตผักจอกบอกเป็นที่มา ป่าหญ้าขี้กา ลูกยางลูกบากจากต้นหล่นลา ความหลัง ยังฝังติดตา ก่อนจากนานี้นา เข้ากรุง เสื้อฝ้ายลายเทา ผ้าสิ้นเก่าเก่า เกิบดาวเทียมห่าง หน้าตา มอมแมมดำด่างตัดใจเดินทางห่างไกล เพื่อน
พี่แบงค์ว่าเพลงก็เก่าคนก็เก่าว่าซั้น
พูดแค่ป.4เท่ากะเท่าเก้ากะเก้า <laughs> ถือว่ามีดี ศักดิ์ศรีป้าลุง <coughs> เบ้าล้องกล่อมเกลาสาวทุ่ง เสียงแคนเสียงสุง พยุงให้แกร่ง แม่แบบแม่พิมพ์ ยิ้มใสเติม ไฟให้สู้ เป็นแม่และเป็นคุณครู อุ้มชู ให้ลูกเข้มแข็ง ชีวิตขาดพ่อ ท่องคำว่ารอเติมแรง บ่มี อิหยังแอบแฝง ความจน บันดลเส้น ทาง ดอกหญ้าลาไกล น้ำตารินไหล หัวใจ ห่อเหี่ยว เผชิญเดินทาง สายเลีย โดดเดี่ยวจากนา ลาบาง ฟ้าผ่ามีขิด จิลีดจิลอ จิลอ ข้าว ข้าว ข้าวดอ ต่อฟ้า เป็นตะกะสัง ชะตาพาสู่
เป็นว่าราชินีดอกไม้นะคะ
ราชินีดอกหญ้า
จาก จะได้ ชื่อว่าเป็นว่า
เกิดจากดิน ใช่ดาวลูกสาวชาวนา จบ ปริญญา จากสถาบันทางไทยโอ้โห คือปูขี้ฟ้าควบแท้ ตั้งเสียงไหมตั้งเสียงไหมลูกจ๋าขออนุญาตเนี่ยเด้อขอตั้งเสียงใหม่ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่ขอหัวใจขอหัวใจให้แม่หน่อยนะคะที่รัก ที่รักขอหัวใจให้เขาหน่อยนะ
ขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณ I love you ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเด้อลูกขอบคุณจ้า เกิดจากดิน เกิดจากดิน ใช่ดาวลูกสาวชาวนา จบปริญญา จากสถาบัน ทางไทย ได้เกียรตินิยม ดีเด่นด้านการเลี้ยงควาย มือเรียวเกี่ยวรวงเหงื่อไหล หาคนเกี่ยวใจ บ่มี สาวชาวนา หน้าตา บ่สวยบ่งาม แต่ยังคงความ สมบูรณ์กุลสตรี เฮ็ดบุญตักบาตร งานวัดงานประเพณี เป็นได้แค่ราชินี ดอกหญ้าประดับดินดอน <coughs> งามน้ำใจ ใช่งามใบหน้า กิริยา งดงามเป็นตาสะออน ถ้อยคำสำนวน เว้ามวนเป็นตาอ่อนสอน หากใครจริงแท้แน่นอน คู่ซ้อนก็ยังบ่มี บ่าวคนไหน บ้านไกลบ้านไกล บ่เกี่ยง ขอแต่เพียง ให้อายนั้นเป็นคนดี อายเป็นราชา ปกครองท้องนาทินนี้ น้องจะเป็นราชินี ดอกยา บัลลังก์คัน แท้ ชีวิตกับความรีบเร่งเนาะลูกเนาะ ชีวิตกับการเดินทาง พี่แบงค์ว่าอะไรนะลูก ว่าแต่งหน้าตีข่าวว่าสั้นแม่นบ่
บ่รู้บ่ได้เบิ่งเมนแม่นจ้ะ
จากกองหนังตาโขน พักเติมแห้งให้โซเฟอร์พัก แล้วก็ ฝ้าวเดินทางแม่ลูกจ๋าเดินทางกลับบ้านเราก่อน เฮาสิไปปรับ ภูมิทัศน์บ้านตองห้า กลับไปนี่ไปลุยงานต่อแม่ลูก มีหลายอย่าง ที่ถ้าให้ยายนกน้อย ไปเฮ็ด ถามว่าลูกหลานกับการรวมพลัง ทุกคนเก่ง ค่ะ ทุกคนเก่ง ชาวคณะเสียงอีสานทุกคนเก่ง สำคัญที่สุดคือ FC น่ารัก FC เป็นตาฮัก เป็นตาฮักเป็นตาฮัก FC เบนกเป็นตาฮักเป็นตาฮักค่ะลูกจ๋า แต่ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานยายนกน้อยก็เก่ง ยายนกกับเป็นคนเก่งค่ะลูก เฮาสิมานอนมานั่งหันใจถิ่มจังใดเนาะเนี่ยเฮาเป็นคนเก่งเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คือฮอดเด้อคือฮอดคือฮอดทุกคนคือฮอดทุกคน กรุงเทพอุดรค่ะลูกจ๋าขอบคุณเด้อขอบคุณของขวัญขอบคุณของขวัญนะคะ ฟ้าแจ้งอย่างแห้ง ฟ้าแจ้งฟ้าเปิด
ตาแจ้งจนแสบตา
ฟ้าแจ้งฟ้าเปิดค่ะทุกคน เปิดใจ เปิดรอยยิ้ม ต้อนรับวันใหม่ค่ะทุกคนต้อนรับวันใหม่ค่ะ ฝากหนังเรื่องค่ายอ้อฝากหนังเรื่องค่ายอ้อวันนี้ หนังเรื่องค่ายอ้อหนังฟอร์มใหญ่ของบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาล่องเมื่อใดนะ
17 กรกฎาคม
17 กรกฎาคมค่ะ17 กรกฎาคมค่ะทุกคน ฉายพร้อมกัน ทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะเว้าให้นำในเด้อนาง
แล้วแม่ก็ต้องอ่านตอนนอนหนูขับรถ
บ่ค่อยเห็นหง ตัวหนังสือเพิ่นก็บ่ได้ไง
สำหรับเอาผัวแต่น้อยเพิ่นว่า ขอเพลงนกจ๋าแบบนี้
ตาบ่ดีค่ะคุณตาบ่ดีค่ะเพราะว่าเอาผัวแต่น้อยค่ะ
เพิ่นก็ขอเพลงอยู่หั่นเดะอ่านเบิ่ง
แล้วก็เป็นใหม่ตั้งแต่น้อยคือกันค่ะ
อ่านเบิ่งน่ะมันเห็น
อยากฟังเพลงอะไรคะลูกใครอยากฟังเพลงหยังคะ อยากฟังเพลงหยังน้อ